เขากดพักกล้องกันได้ สบายดีป่ะลุง ประเทศกำลังเฮ็ดกับข้าวแลง นี่แซงมาอีกแล้ว
อย่าไปส่งประตูลายยับออกมาอีโน่พาน้องยับออก
ไปนอนเฮ็ดหยังไปนอน
โอ้ย
จ้า
จะใส่เกลือเลย สบายดีพี่น้องอ้วนเป็นตากล้อง
ลูกคันหัวเลยมันก็อ้วน
<laughs> ยังสาว
ยับคืนแน่ไปถ่ายเออบางเนี่ย
ทำกับข้าวจ้า
ไปนอนกำลังปิ้งปลา
เออใส่เกลือแล้วก็พ่อพ่อแล้วปลาแดกนะมันอะไร
ปิ้งแต่หัว
ดูเล่นก็ไม่โน่แล้วบ่มีหมู่เล่น
<laughs> เอาจากนาที
สิบ
โอเค จัดไป
เผ็ดโลด หัวปลา
ย่างหัวปลา
ตกลงใครอย่างไปกินกันแน่วะนี่
ไปนอนย่าง
อืม
เฮาก็กิน
สบายเกินแล้ว ยังใส่เลยหัวปลา มาดามไปใส่มาดามนะ
บ่ดามนั่งอยู่นอก
โอ้ย
เหงาแฮงเด้คิดฮอดพวกเขาเด้
ร้านซาจะเหมือนเบิดเวียกเนาะ
กูก็เรียกว่าอย่าเอื้อย่างมาอย่าเอื้อย่างมากูก็สิแล่นแล้วทางนี้ <laughs> กำลังสิซุปหน่อไม้
อันนี้ว่าอันนี้ว่าสูให้มันเย็นหน่อยหนึ่งก่อน
ไปนอนกำลังสิซุปหน่อไม้
แตงพะโตกแล้วบ่แตงด้วย
นู่ไปแต่งประตู เขาใส่ตัวได้บัดนี้หนูเอ้ย
ผ้าใช่
อืมเอาตัวใดก็ได้ประตูนะ ไปล้างก่อนแน่หนูเอ้ยล้างก่อนก็ได้ แล้วแต่ที่ตัวสะดวกเลยนะ ไปนอนออกให้พวกหนูล้างกระโตก่อนไปนอน
หนึ่งแป๊บนึง ได้
เออเออเอาไปโลดแล้วแต่ตัวที่เห็ดโลด อืมแล้วแต่ตัวที่เห็ดแล้วนะ ปิ้งปลาใหม่แล้วบ่จัก อิหยังก็เคยเห็นอิหยังก็ข้าวแดกง่านะปะนอน
หืม
ข้าวแดกง่านะ
อิหยังอะนะ
กำลังสิชุบหน่อไม้ต้มหน่อไม้
ให้มันเย็นก่อนไหน
ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังอยู่ มักว่า เฮ็ดนะคือบ่ให้แคทไปบ่ อยากกินดักแด้ใหญ่เด้เนาะ สูกูบ่กินเด้อข้าวติ๊บนี่เด้อ อ่ะเบิ่งแน่นี่ป้าลุงเบิ่งอยู่นี่ นี่ป้าลุงเบิ่งอยู่ บ่บ่มีทาง อืม พี่น้องมันให้ปิดกล้อง อืมมาหาปิดกล้องมันแล้วผมความแผลมัน สูคือนานแล้วเธอบ่สู
ได้ก็นี่ผมว่านอนสวยบนล่างนะ
น้องไก่สิเห็นยังก่อนนี่
ตอนแรกว่าสิหนึ่ง
<coughs> แล้ว
ล่างไม่ได้ก็นี่
ให้มันสีเผ็ดๆหน่อยหนึ่งเด้อแล้วก็นัวๆมึงซีมได้เยอะ
เอามาเพชรเลย
โอ้ยเลี้ยวเลยดิ
สูบน้ำมันยังคือเป็นสีนั่นนี่บ่
โอ้ยไว้
เอามันมีง่ายอย่าซิมเบิ่งอ้าวมาเพชรอะไร
อ้วนซะว่ามึงไปซื้องา
บ่มี ไม่ค่าบ่มีอ่ะ
เดี๋ยวสิเฮ็ด เอ่อเพชรกับเพชรหนึ่ง
พอแล้วออกมาโลด
ข้าเขาบอกไม่ค่าเขาบอกก็บอกหนูมีแต่โซ่กับหัวใจเขาว่า
ตอนใดวะ
หายเด้นะเฮ็ดนะ ชิโน่ เอาเฮ็ดนะใส่ถุงยาง
แต่ประตูใหญ่นะ
<coughs> เอาไปหาใคร เอาออกไป แล้วสักตาหลบใครอ่ะมาแกงบางทีลงยำไปยังไปนี่โอ้ยจะเป็นซาดดิ โอ้ ลูกกูเห็นยังก่อสูโอ้ล้างถ้วยล้างจานล้างหม้อล้างแหกอืมจะมาเป็นขู่เป็นคนแหละ
อ้าวลูกเขาภาพลูกอยู่หน้า หน้า หน้าที่กูเปี้ย หมอตัวนี้หมอตกใบข้างล่างนี่
กินอีกเลยอย่าไปสอ
เอาตัวไหนเนี่ยนี่
ไปกันไปกันเร็ว
ไปเด้อเราสิไปเด้อ
ครับ
กูตีจานจะใส่ได้
ไง
เสือ กินข้าวเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง ออกไป เอาสัก เอาก่อยข้ามันกินเลย
ห้องเนี้ยมีเสื้อผ้าเจ้าเจ้าล่า
ไปบ้านที่เขาที่ลุงพาเนี่ย
พี่พี่พี่มาอยู่ข้างพี่ วัดมึงอยู่
มันมาจะคล้องมันมาวนนะบ้านจะไปนะเบิด เปิดที่ข่าวได้ไหมวัน
สบายดีป่ะลุงจะกี่เห็นบ่เห็นฮะลูก
โอ้ยมันก็เห็นมือเลยด้วยเริ่มจะเอาสำใด
บ่พอเดี๋ยวมันเห็นก็พอ พริกละล่าไม่ใช่เหรอลุง
อันนั้นนะพริกสดให้เจ้า
นี่ไงลุง
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นใส่กับทั้งเครื่องแน่
ไม่ได้ปะสิ
มามากิน โอ้โอ้โทษโทษโทษ
เดี๋ยวครับบาทนะครับ
อืมนาง
ไม่ได้ปะสิเดี๋ยวเขาก้อยนะ
โอ้แซ่บ
ผมบอก
มาบอกผมแล้วผมบริเอาดีใช่
เอาบ่วงมาให้ยังบัดนี้
แซ่บแซ่บ
กระดอกกระเดียดให้บ่
แตง
นี่มักแตงใหญ่นะ
แตงหยัก
อืม
กินหมักแตงบ่ลูก
วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปมักแตงกวา จุดซ้ำอีก
กินหน่อยว่าซื้อโบหน่วยใหญ่
ยับไปลูกยับไปลูกยับไปเร็ว
ผมไปกินอะไรมาลุงทำไมผมผมจัง
เอายับเข้า จับขึ้นมาดูเฮ้ยจานน่ะนะ
ไม่รู้
เฮ้ยจับขึ้นมาดูจานน่ะ
ลูกกูก้มหน้ากินอยู่ผู้เดียว
เออ
เมา อีเมซันลงมาจากไหนนี่
เพิ่งรู้
วัด
ยังไม่ได้กินนะ
เอาคืนเอาคืน
ไม่รู้ฮะ
หยิบรถ
ผมไม่รู้ฮะ เขากินสองคนฮะลุง ไหนเอื้อยโจ๊กซะเขา
อันนี้ลูก
เอาว่าจะกินข้าวห้ำ
ตอนนั้นมันกินเขาเนาะ
โอ้พี่ขนมอม
อย่ามากินแล้ว
ครับผม
ป้าบอกว่าได้รอป้ามาไทยก่อนเด้อแสบนะ
อย่ามาลูก
ป้ายังอยู่เยอรมันอยู่
ไอ้จุกเข้าเข้ามาสักทีลง
คุณป้านะบอก
ไอ้คิวจุกทำมันก็ได้เออนี่
อืม
จ้า
เอาวันนี้แล้วกินข้าวเหนียวแล้วแก
ป้าอะไร
ป้าเพียว ป้าเพียวไปตัด
เฮ็ดหยังเด่น
ฟันทำ
อ่าได้ได้ได้เจ้า
ฟันใหม่ทำหน้าใหม่
กินให้เห็นนะ
ทำฟันใหม่
ที่ทำกิน
ไอ้กินแล้วนะไอ้กินแล้ว
บ่อยากให้กล้องเห็น
อืมอ้วน
ไอ้กินแล้วไอ้กินแล้ว
ได้สิบอกขาด
ชุดกินชุดเที่ยวชุดนอนชุดทำนา
ชุดเล่นชุดกินชุดเที่ยวชุดนอนชุดเห็ดหน้า
กูก็เห็นแต่บักดำ
คุ้ม
บ่นอนนี่เอื้อนน่ะเตรียมเน่าแล้วแหละ
มันจะเป็นไงวะ
อืมบ่นาวขึ้นไปก็ยังอาบน้ำอยู่
เน่าแล้ว
ไม่ไหวอีเอื้อยกูเปิดห้องก็ไปแต่ละมื้อนะ
ป้ามีใจเป็นไง
อืมห้องน่ะมันกินแต่เขาบ่ทันมานอน
มาเสียงบริพีแล้ว
กินสาบแม่นว่าสัตว์เลยเนาะ
อืม
หอมกุ๊บๆเลย
กินน่ะแต่บ่ทัน
มันบ่มีกลิ่นแป้งกลิ่นครีมเลย
กินน่ะแต่เขาบ่ทันมานอน
นี่น้ำมันยานางเขายินบ่นมันปะ
ก็นับยานั่งเลย
อืมเออ กินมันไม่อัพอืมก็ให้มานอน
ตกลงอีแคทมันไหนคนงานสามคนหรือบ่
เอาเบื่อให้มัน
เข้าไปกูโหโลด
เอาสามก้นมัน
ตรวจมาดำกันแล้วละมืออื่นนะ
อืม
อืม เอาพ้นตู้เป็นตัวขึ้นไปเลยว่า
เอาหอดสิบรถเท่านะ
มันก็มันมากเลยเซะ
ทำแล้วแต่เก้าโมงผมเป็นอย่าง
บอกก็ให้กันทำราคาอยู่ บ่ทันละมาดำหน้าทำราคาเลย
ใช่ค่ะ
สิไปจ้างแพงเกินก็ย้านพ่อบ้านเว้าให้อยู่
ตอนนี้จ้างสองร้อยเนาะ
มันไปถามราคาน่ะจะเอาหัวมัน
กันนะพ่อบ้านหนูเว้ยข่อยจ้างสองร้อยยี่สิบนี่นั่นเราอะ
อืม
ไผไปจ้างสองร้อยห้าสิบมันเราอะ
อืม
บ่ได้ให้พ่อบ้านประกาศเนาะพี่บ้านเอ้ย
ไปจ้างเกิน
เห็นเห็นใจกันเห็นได้บ่
ปั๊บเนาะ ผู้บ่มีเนาะ
ไปจ้างเกินปรับใหม่
เมตาบ้านเมตานี่กันในพี่น้องเอ้ยมันคู่ละหกบาท เมตาบอกโอ้ยคู่จะได้กันแม่นขนาดนี้ยอมเลย สิซื้อกินก็ยังยากนะ
เป็นมันเนาะ
ว้าวมันนะนี่เป็นแบบ
โอ้
มา
แซ่บบ่
ปิ้งปลานะแซ่บ
บอกครับ
ทั้งแซ่บทั้งอร่อย
อร่อยไหมครับ
ฮัลโหล
อืม
อร่อยไหมครับ
อืมได้กินนมเด็กเลยสนใจแบบนี้
โอ้
งาดำคิดเห็นแต่เขาแกง
อร่อยไหมครับ
คือของว่ะ
กินข้าวเด้อ
กินจีนปะ อืม
ฮะ
อืมจะจ้ำเลยเหรอ
ถูก
เท่าไหร่
ไม่พอ
ลุงไปกินข้าวเจ้าเหรอ
กินแล้ว
นั่งลงนั่งลงก่อนนะ
กิน ลงกินข้าวเหนียวแล้วเมื่อกี้นะ
กินปลาลูกเอาแม่อีกคนเอาลูกคนเก่ง อืมอืม
เอาเลย
เลยเลยเลย
ผมกินข้าวเจ้าดึกๆไปนี่ไม่
ตีเอาเลยเด้อ
เลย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 
อยู่ท้อง
ว่า
เลย
มันไม่กินเหรอกินแต่ข้าวเหนียว
มันทะลุออกเลยเหรอ
มันทะลุออกเลยไม่อยู่ท้อง
หืม
มือเลยฮะเชือกเก้าให้ปลาต้อนปลา
มันทะลุเลย
ไม่อยู่ท้อง
ยอดปลาขอด
ใช่มันไม่อยู่ท้องมันทะลุออกมาเลย
ผูกมาเลย
อืม จบเกมแล้ววะ
ใช่
หาเชือกเก้าผูกมาเลยหมอดำ
อืม อืม
ตีประจำกัน
นะ
เบิก
นะ
อ่า
ด้วย
บอกให้เพื่อนเอาโทรเอา
ว้าวเป็นขนาดไหม
อันนี้นะ
เอา
หมักหมี่
เอาสิเนาะ
เจ้ามันชื่อยังมากัน
แต่แบบดำ
อย่าว่าลูกอย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า
มันสีดำ
อืม
เอิ้นเอิ้นพี่เจ้ามึงแหละไปนอน
ป่าไปได้ห้าห้าม
อืม
โอ้ยเบิ่งชอบจริงไง
ไปแก่
มา
อ่า
ตอนเช้าสอง
เราใช้มากับบ่ได้
เอาลูก
เจ้าจัง
เกินเกิน
เกลือเขาตะเท
อ่า
เพื่อนบอก
มากันเนาะ
มันแมวพะยะ
ชอบจริง เพื่อนบอกมันบาซินชอบจริงอยู่กี่อย่าง
อืม
มันหายมันหายเท่าตึงนะ
เกินลูกเกินเอาเข่าใส่น้ำเนาะ
อายามันเลยมันบ่อยากกินอายามัน
ป้าเนี่ยไปตีมันนะฮะไปมาน่ะ
อืม
กินให้มันแถวพ่อเมนั่นแหละ
มาบูมาดิ
ไป
ไปยังเหาะกินยังก็
ไปหาดงพระเจ้าดูพระเจ้าจับ
กินอะไร
มักแตงหน่อยมักใหญ่หนึ่ง
ตาดู
ก็อ่อนๆปั้นละว่ามักแตงมักแตงเถา
เสียงเสียงเนาะ
อืม
เวลากินแบบสีเนาะ
นั่งก็นั่งค่อยๆ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
หน่วยละโลหมกแตงกระเจ้า
ฟังมาหน่อยว่าเป็นนะ
น้อย มากละครึ่งโล
เปอร์เซ็นต์สิตีมันอยู่ดอกนี่ฮะ เปอร์เซ็นต์สิตีมันนี่มันดื้อ บักมีนะ
ของมึงมันเมียมีดื้อ
บักมีมันดื้อ
อุ้ย
หมามันมันมักลงต้นเขาแพงมันบ่
แม่ดื้อ
แม่ดื้อมันเนาะ
แม่ดื้อบ่ลูก
ห้องไม่ได้เอาด่านั่นด่ามันได้ยินมันจืดที่เนาะ
กว่า
เขาหนกแก้วว่ามันก็ใส่เลยแล้วจะเอ๋ย
เอาเห็นว่าปะปะแทะยังไงล่ะเเตี้ยวปะแทะเตี้ยว
นี่แหละเนี่ยบอกบอกน้อง
นกแก้วน้อยพี่น้องเอ้ย
เกินนะลูกเกินนะ ดูสองไว้สอง
อ่าทางโน้นห้างจะว่าเป็นหรือยัง
กำลังเฮียนของแม่ ไปหาประเทศยัง
ที่เขาถามนะเขายังได้ราคาแพง
เป็นละลายอะโน่เป็นละลาย
มือยังไงลูกเด้อ
ตามประมาณเท่าไหร่นะ
เออสู้ลูกแต่เด้อแต่เด้อ
อืม ของลุงฮิปของลุงฮิป
คนนั่น หกโมงเก็บเสื้อผ้ามาลูก
หนูมึงก็
อย่าเฮ็ด
อย่าเฮ็ด
มาแล้ว
ตีมขึ้นนะนม
ตีฮอนลุง
อันนี้ว่าคนสีเหลืองลุงนะ ความ
เขาบอกลงไปแส่น้อง
มึงก็พูดแหละ
หกโมงคือเก่าซะจริง
ห้องบ่เตรียมอันนี้ลงมาอ้วน
เนาะ
ใส่ยมใส่ยางกระจักเลยบ่ไปเตรียมไว้อยู่เฮือนประดำ
กะก็ยังบ่ได้กะ
บ่ไปผากไว้พุ่น
มือเพื่อนพูดอะไรก็ได้เนาะ
อืมพวกขาดพวกหยังน่ะ
นี่ไปฆ่าทีนี้นะ
ยามมื้อเช้าก็มีแต่ย่างดงไปหาแล้วก็
ได้
มือหนึ่งสู้นอนอยู่ตูบนี่เด้อ
ต่อใส่ยาง
จักจึก
เงินมาแรกหนึ่งสู้นอนอยู่ตูบ
มันบ่ยากดอกอันนั้นมันยันยากยันแต่จักมาเลย
เยี่ยมึงขึ้นไปนอนอยู่ห้อง ให้แม่
ว่า
แม่น
ประเทศปูมาโหลด
แล้วก็
เออรถไถมันบ่ยากดอก
ๆบ่บ่ให้เขานอนอยู่ตูบนี่แหละ
อืม มันนอนอยู่ตูบมึงขึ้นไป
ก็ใช่ยัน
เออมึงขึ้นไปนอนอยู่ห้องมัน
อ้าวสองเชียวนอนตูบบ่
เฮ้ยเราอยู่ไหนตื่นไปเช้ากับเผื่อจักแล้วเผื่อไปแปลงจักยานนางบ่ขึ้น
พอดีแล้วคนงานมาปฏิมาโลโลเลเลอยู่
แม่แม่กินไหม
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเอาสายสารมาก่อน
ก่อนจักข้างง่ายมันก็บ่ได้ยากหรอก
โอ้ยอยู่
โอ้ย
นอนลุงก็ได้นะ
ซื่อๆนะลูก
ว่าย่านตูดพี่ซิงบ่
บริยานจักดี
ประเทศยังเสียวมื้อน่ะอ้วน
เพราะมันบ่มี
เออมันบ่มีดอก
มือมื้อน่ะฝนตกแห้งว่ะลุงเทนมาไปเอาอันปักปักพัดลมเด้อ
โอ้ยยากอีกแล้ว
ลุงเทนมานอนในห้องเด้อลุงเทน
ยะหยัง
มันจะได้มีหยัง
ไม่ได้เกี่ยวหยังคนละ
คนละที่
ที่
อีพี่เขาข้างล่างอะมันเข่ามันตั้งแต่ปู แต่หนาเฮือนเจหนาแดง
อืม มันบ่ได้มาแถวนี้ มันอยู่คงเขตนอก
คนละมอง
ที่มันข่าวบอกเรียกมันมาน้ำผ้าห่มนี้เอื้อย
มา
เอาไปกินเด้อ
พอมีอะไรมาเดี๋ยวใจ
ผมจีฝ่าเนี่ย
เกี่ยวกับพ่อโนโมเกี่ยวกับผม
จะพ่อจะมาถิ่มอยู่จูบนี่
ทำนี่เด้อพี่น้อง
ลาเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ใช่ไหม
ี